สี่นะครับของเราทางเอทามก็มีเบลสุคนนะฮะ
ครับ
จากเอเอทามก็มีคนหนึ่งอีคิวนะครับแล้วก็ทางเดอะสตาร์มีน้องนิวน้องจิ๋วยังมากันอยู่นะฮะในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมา
ครับเดี๋ยวเราไปเจอกับศิลปินท่านแรกเลยด้วยกันดีไหมครับ
โอเคฮะแล้วก็เราคงจะต้องมอบ
เวทีนี้นะครับให้กับดิวครับขอเสียงปรบมือให้กับดิวสตาร์ด้วยครับ
เวทีนี้ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งรู้ว่าความเยือกเย็น และทำให้ใจ คนคนสั่น ได้สักเท่าไหร่ ฉันเห็นเรื่องราวทุกตอน ภาพเธอวันนั้นมันเฝ้าคอยย้อน ย้อนมาทำร้าย เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่ปีต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม ครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้มางานนี้นะฮะ ทุกวินาทีที่เดิน รู้ไหมใครอ้างว้างเหลือเกิน นอนหลับไม่ไหว ทุกครั้งก็ยังไม่ชิน ลึกลึกยังหวังให้เธอได้ยินเสียงคนใจสลาย เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ในไม่ชอบที่เป็นแบบ นี้ กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สักที ช่วยฉันสักที กลับมา ได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนะฮะวันนี้ตื่นเต้นมากได้ มางานที่แบบว่าดูเป็นทางการอย่างนี้นะฮะก็ เป็นเกียรติมากครับที่ได้มางานนะฮะแก้วตาดวงใจเทิดไทองค์ราชินีนะครับผมก็ ทุกคนนะก็อยากจะให้อุดหนุนนะฮะมีสคสขายอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมก็ช่วยกันซื้อนะครับช่วยกันทำบุญนะฮะชาติหน้าเราจะได้มา นั่งฟังกันร้องเพลงอย่างนี้อีกนะฮะได้มาเป็นเพื่อนกันอย่างนี้อีกนะครับผม ตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากครับผม นะฮะเกี่ยวกับดวงใจครับผมถ้าใครอยากจะ มีใจทำบุญนี่นะก็ช่วยกันซื้อสคสเราจะได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะ ว่ากันว่ารักทำให้คนเสียน้ำตา หากว่ารักเอารักเข้ามา ใจอาจสลาย ถึงรู้อย่างนั้น ก็ยังอยากเสียไม่หาย อยากให้เธอมาเป็นความหมายห้ามมันไม่ไหว สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟัง เท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจก็ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลายก็ยอม โอ้โห เยี่ยมมากมีโบกมือให้เราด้วยนี่ขอบคุณครับ นะฮะสำหรับคนที่อยู่รอบๆนะฮะนี่คือ ประชาสัมพันธ์นิดนึง เราซื้อสองพันสองกันได้นะฮะ ได้สัมผัสรักมันก็คงชีวิตหนึ่ง วันนี้ขอกอดเธอไว้ซึ้ง ไม่ยอมกลับหลัง ได้ยินสักทีแม้ต้องมีเจ็บกี่ครั้ง ไม่หวั่นไหวไม่กลัวผิดหวัง ต้องรักเธอแล้วสั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจก็ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ขอแลกทั้งใจก็ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ก็ยอม ขอบคุณครับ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  ขอบคุณที่ นั่งฟังนะ นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องส่งต่อแล้วล่ะจะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผม ใครซื้อสคสกันแล้วบ้างนะ โอ้โห ดีมากนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะช่วยกันทำบุญนะฮะชาติหน้าจะได้สวยๆอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ใครใครซื้อสคสเนี่ยซื้อมากขอให้สวยมากนะฮะ ซื้อน้อยก็ขอให้สวยเหมือนกันนี่ สำหรับคนที่สำหรับผู้ชายซื้อ ขอให้หล่อนะหล่อ จะบอกว่าเหมือนผมก็ไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยหล่อนะ <laughs> ครับผมตอนนี้เดี๋ยวพบกับน้องนัทเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ดิวมากนะคะ